Okay, let's go.
5 4 3 2อ่ะก่อนอื่นให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเกลินธารดีนะคะ
อ่ะความรู้สึกหน่อยที่มาร่วมเดินพรมแดงในงานนี้ครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ อันนี้ก็เป็นงานครั้งที่สองแล้วที่ได้มาเดินพรมแดงนะคะ
เตรียมชุดเรานี้มันเราสวยแบบแปลกเลยเนาะ
ก็รู้สึกว่าชอบ ตรงแบบสไตล์ตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกจะแบบว่าปล่อยผมยาว แต่ว่าปีที่แล้วว่าปล่อยผมมาแล้ว วันนี้ก็ขอแบบว่ารวบขึ้น
อ่ะผลงานตอนนี้เราตอนนี้
อะไรนะคะ
ผลงานตอนนี้เป็นอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็เพิ่งปิดกล้องไปค่ะ ซีรีส์เรื่องปานดวงใจ Signature ค่ะ
สำหรับเรื่องนี้เป็นไง character อะไรที่พอจะแบบได้ spoil ได้ไหม
ก็ได้รับบทเป็นนางเอกนะคะ ก็เป็นเรื่องแรกเลยที่ได้เป็นนางเอกรู้สึกแบบ ตื่นเต้นมากแล้วคือทั้งเรื่องเนี่ยนางเอกก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าสงสารมากโดนตบโดนตีคือแบบว่าต่อสู้อะไรไม่ได้เลยอ่ะคือทั้งเรื่องร้องไห้อย่างเดียว
ดราม่ารันทั้งชีวิตเลยเกลิน
ใช่เป็นแบบเป็น feel แบบซีรีส์จีนนะคะ
อ๋อแล้วเราต้องไปฝึกเรียน acting อะไรเพิ่มเติมไหมดราม่ามันยากนะ
อืก็ตอนเวิร์กช็อปก็ แบบว่าสุดเหมือนกันเต็มที่แบบว่าพยายามเต็มที่ที่สุด
เราได้ไปเรียนรู้เรื่องของการแสดงรุ่นพี่
คือหนูเป็นคนชอบดูซีรีส์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีนอะไรเงี้ยแล้วคือซีรีส์จีนอ่ะเวลาเขาแบบใช้อารมณ์อ่ะเขา inner เขามาแบบมาเต็มอ่ะ ใช่
เรื่องนี้คือเล่นคู่กับ
ใช่ใช่ค่ะ
น้อย เออ มีกดดันอะไร ออกซีเราออกซี
ก็ คือเราเล่นกับคนที่เขาเป็นแบบมือโปรมาแล้วอะไรเงี้ยบางทีเราตัวเราเองก็แบบ กดดันกลัวว่าแบบว่าจะเป็นภาระคนอื่นหรือเปล่ากลัวทำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดี ใช่แต่พอแบบว่าพออยู่หน้าซีนอะแล้วอะ action ปุ๊บคือมาเลยสั่งให้ร้องไห้หนูก็ร้องเลยใช่
อันนี้เราคาดหวังอะไรบ้างกับการเราได้เราเดินมาแล้วมันรู้สึกว่ามีแบบ ชื่นชมเราว่านี่ทำไมสวยเราอย่างที่เราคาดหวัง
ก็อยากจะแบบฝากผลงานดีกว่าอยากให้ดูว่าตัวเกลินเองก็แบบมีความสามารถไปได้ถึงอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
กดดันแน่นอนคอมเมนต์อะไรแบบนี้
ก็คิดว่ามีแน่นอนมันมีทั้งด้านลบแล้วก็ด้านบวกอะไรเงี้ยค่ะ
เราเตรียมรับมืออะไรยังไงไหมครับเพราะคอมเมนต์โซเชียลเดี๋ยวนี้มันยากนะมันโอ้โหมันด้วย
ก็ ตัวเกลินเนี่ยเป็นคนง่ายๆอ่ะ
อ๋อไม่ซีเรียส
แต่ถ้าอะไรที่เป็นลบเราจะไม่อ่าน
อ๋อ toxic ไม่เอาเลย
ใช่
ให้เกลินฝากให้กับติดตามได้
ค่ะก็ฝากซีรีส์เรื่องปานดวงใจ Signature ด้วยนะคะ on air วันที่ 25 มกราค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ